สวัสดีครับพบกับพวกเราช่อง MeeKhao
นี่กูจะ
วันนี้ก็ถ่ายคลิป VMC สัปดาห์ที่ 4 ร้านเมจิกนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่าง สีขาวสายคุ
คุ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 
คุคุคุ เจะปะเฮ้ยแล้วก็พบกับเงือก
เงือก
สายเอ้ยไม่เงือกดิอะไรนะลีดิคอล
อะไรวะ
สเตอริโอสักอย่างสาย
อะไรสักอย่างหนึ่ง
โลโลนิว
สักอย่างหนึ่ง
หรือคือสายแมวนั่นเอง
สายแมว
ที่เขาว่าแบบโกงๆห้างเซนติเนลตี70,000
โกง ตี
ไม่ต้องการไอ้เหี้ยปล่อย
100 ล้าน
ไอ้ไปกาดวะ
อ๋อโอเค
นี่นะจ้า อ๋อกัดเลยนี่ว่ะ โหนี่ดูการทอยนี่คือแบบเซียน
นี่เน้นแพ้แล้วเนี่ย
ในบ่อนมาก่อน
อ๋อ
แพ้แล้วเนี่ยเน้น5 แต้ม เกินไปสอง
เฮ้ย
2 ชนะ 5เว้ย
เกินไปอันนี้
เอาเลยก่อนเลยก่อนเลย
เหมือนจะไฮไม่ไฮธรรมดา ไฮโลเฮ้ย
ไฮโลไฮโล
ต้องถามน้องพลอยเมื่อกี้น้องพลอยทอยแบบเซียนมาก
จริง
เหมือนไฮโลเลย
โคตรเซียน
เซียนเต่าเหรอ
เซียนเต๋า
เปลี่ยนสับไป
หยอกหยอก
แต่ตอนนี้เบคอนกำลังโดนโอ้โหผมเขาไม่พัก
เบคอนผมไม่พัก
เบคอนโดนเบคอนโดนพูดถูก
เบคอนกำลังโถมเขาไม่พัก
เบคอนโดน
ผมไม่พัก เบคอนนี้ผมไม่พัก โอ้ยโอ้ย
ก่อนเลยจ้า
โอ้ยเบคอนเอาจัด
ครับโรเนลก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ
แมวฝ่ายเริ่มก่อนน้องแมว
แล้วใครใช้ให้แกเริ่มก่อนอ๋อใช่
โอ้ยได้แล้วหนึ่งเกม
ได้แล้วหนึ่งเกมเอง
ได้แล้วหนึ่งเกม
หมูหวานแจกหน่อยโอ้โห
หัวแจกพ่อไม่ นี่มันโยนด้วยมันเอาเปต้ามาด้วยเปต้าเข้า
เสิร์ชก่อน
เปต้าเข้ามันยังชนะ
ครับ
นี่มันก็ไม่ได้ มันจะใส่คุกไม่ฮัก
ใช่ ลงมาเสร็จคุกนะครับ จากนั้นผู้ที่เริ่มหลังจะได้จั่วหนึ่ง ด้วยเอฟเฟกต์ของตัวเริ่ม
ถ้าต่อให้ก็ไม่ต้องจั่ว
จริงไม่ได้บังคับ
มาครับมาครับจั่ว
โอเคเรียงเขาเรียงลำดับผิดนะครับอ๋อถูกแล้วชาร์จ3
โอ้โห อืม ผ่านแล้ว
เฮ้ย ไม่ให้ damage อันนี้เป็นทิก
Trick or Treat นั่นฮาโลวีน
โอเคโอเค
เดี๋ยว search order มาแปะ ถ้าไปจากมือจะได้จั่ว
เอาเลยต้องไปเอาแปะ
ใช่
เข้าเลยจ้า
โอ้โห
โอ้ย
โอเคก็เอฟเฟกต์
ผ่านเนาะ
แล้วผมขออนุญาต
เออ
ปึ๊บ โอเคเอฟเฟกต์ของตัวนี้ก็บอกว่าเมื่อได้เช็คได้เนี่ยทั้งเกมเนี้ย rear guard ของเราจะบวกหมื่นจนจบ turn
ที่โกงเลยอันนี้ โกงจัดโกงจัด
อันนี้บอกว่าเมื่อลงมาเอา มือเข้าคุกหนึ่งใบ
มือหนึ่งใบเข้าคุกหนึ่งใบ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอเคก็เข้า turn ของแมวครับ โอเคใน turn ของแมวก็จะมี over trigger ใดเช็คได้ไปนะ rear guard ทุกตัวก็จะบวกหมื่นนั่นเอง
ก็บอกไปแล้วไง นี่ มึงรู้ได้ไงมึงได้ใช้ ต้องทำไมนะมึงบ้าเปล่ามึงบ้าเปล่า บ้าหรือเปล่า
ใช่ใส่ออเดอร์อีกแล้ว
สองไลท์
แล้วก็เข้า turn ของสายคุคุคุนั่นครับ
คุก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  กูถอดคอจากทีได้ปะ
จ้า
ก็หาดู
คิวสวัสด ขอท็อปเด็กไว้หนึ่ง
ตอนนี้บอกว่าลงจากมือ
ลงแพ้
โซบาสหนึ่ง
ไอ้ไลน์เมื่อกี้ก็ลง
เอาคอนเทคเข้าคุกหนึ่งใบ
ใช่
23 3ใด
โอ้ยแล้วเมื่อกี้กูไม่ต้องลงมากูถอดไม่ถอดดีกว่า
ที่ว่าน
กูเอาลงแพ้หมดเลย
ที่ว่าน
ไอตอนที่ลงมาอะไรเงี้ยเอาลงแพ้หมดเลย
โอ้ยนี่เซ็ตโกงเหลือเกิน
3 damage
คลิกหนึ่งใบ
25,000
เงิน23
25,000
โอ้ยขออีก 5,000
ขออีก 5,000
ว่าอะไรครับ ไม่ตีง่าย
มือ 5ใบ
น่าจะ5 ใบ
ผ่านแล้วจ้า
ตัวหน้าไหล
ครับแนวทำการ persona อะไรนะครับ
โอ้ย
ร้องเพลง
เมโลดี้
เอาบล็อกไปดิเฮ้ยไม่ให้บล็อกก่อนไงใจสอง ตี คือเพลงสุดท้าย พอ
สองจด
พอเม็ดเดียว
9 19 4,000 14 24
ฮะ
คนเยี่ยมเนี่ย
มันเร็วจังวะ
ไม่แปลก ไม่แปลก
ถ้าแพ้ทีมไทยแบบนี้เลิกเล่น
คู่หน้า คู่หน้าเจอกันครับน้อง
เฮ้ย กูหน้าก็อันนี้ดิ
คารอน
มาเลเซียอีสปอร์ต
เดี๋ยวรู้โทนี่กลับมาแล้ว
เจอลูกน้องบุรีรัมย์
โทนี่ is back
25 35ด้วย
เทปโมด
พีจี
ดูได้
โอ้โห
ท้อแท้
ถือว่าดุดัน
โอ้ยอันนี้แรงเหลือเกิน
หนึ่งแดมหนึ่งแดม
ก็เป็น double heal trigger ครับ
double heal ด้วย
ดุดันน่าดู
เอกฝรั่ง
เดี๋ยว skill ของด้านหลัง
เฮ้ยผ่าน
จับหนึ่งตัวขึ้นคุกเข้าคุกถ้ามีคุก3ใบหรือมากกว่าจะได้โจหนึ่ง หรือเปล่า
แม่พี่กลัวหนูลืมเนี่ย
อ๋อ
โอเค
อืม
ก็เมื่อกี้เป็น skill ของ Vanguard นะครับบัตหนึ่งจับ2ใบเข้าคุก ทีนี้ Vanguard จะบวกหมื่นเพราะมีคุก2ใบหรือมากกว่า
23
3ใบหรือมากกว่าจะเป็นการใช้กับ3 life
ข้าง
23 23
มือกี่ใบ
4ครับ
โอ้ยดู
โอ้ยถือว่าเกมนี้ได้กัน
คู่นี้ดูเดือด
ดุดันน่าดู
หนึ่งแดมหนึ่งแดม23 33
โอ้ยเรียกชนะทางมันเนี่ยเฮ้ย เบื่อมีก่อน เกินไปอันนี้เกินไป
เท่าไหร่นะ
33จ้าขอ25
ค่ะ
โอเคผ่านแล้วครับ
เริ่มออเดอร์
โอ้ยตัดอีกแล้ว
ส่วนหนึ่ง
เอาเรียเอาใหญ่จริงก่อนเลยนะ
ลอง
แต่ตัด เปิดไม่ได้ มึงเหมือนกับว่าแบบใบมึงเด็กแต่สัตว์ห้ามเลยเปิด
เพิ่มค่ามันจะเป็น ลบไป5,000แล้วตี20เท่ากับกดเทค
พ่อ
อืมอืมอืม
เชิญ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 แต่เชิญหน้ามึงไงสัตว์ ก็เริ่มจบขอสี่บึมบานเลย อะอะไร ไม่ขอสี่ไงที่บอกใจที่มันเอาโซคอหายหมดเลยควายหายทั้ง
โอเค
สองตัวนี้เนาะ
ชาติ
ทางแนวเลือกที่จะใส่คอร์สเป็นโซบัส
โอ้มึง
ก็ได้จั่วทีนี้ถอดโซ่สองตัวถอดโซ่สองก็ได้
ได้จ้า
อะไรห้ามเชิญห้ามเชิญ
ใส่มาสองตัวนะครับ
วันเดียวใช่
โอเค ตัวที่ออกจากคุกก็จะลบ5,000ตามระเบียบแต่ว่าก็ตัดไปด้วย over trigger ที่มันบวกหมื่น
โอ้ หมัน
ทำให้พลังมัน OP
OP ว่าอะไรวะ Open
overpower ที่ชงอย่างนี้ผมนึกไม่ออก
ตึ๊บเลยตึ๊บตึ๊บ
งง
อันนี้เราจากมือเนาะโอเค
ว่านะเรียกกันพวกมึงอ่ะไม่ต้องทำเหี้ยตีแม่งอย่างเดียวไอ้สัส ไม่กาดเอ้ยไม่ใช่ไม่กาดจะพูด เฮ้ยมึงเงียบปากนี่สัตว์ปากเหม็นไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
ไม่ไร
โอเค
ไม่ลงเช็คก่อน
ได้ได้ได้ ไม่ต้องสลับก็ได้บอกแค่ว่าตัวไหนมาจากคุกก็ได้เออ
ลบ5,000
อืมอืม เพราะมันตัวเดียวกัน
ไม่ได้หนี นี่ เออกูตีอย่างเดียวมึงไม่ต้องห่วงกูตีตี
ตัวนี้มาจากคุกเนาะโอเค
อีกครั้ง
ตีตี
15ไม่ได้กด
เดียว
มันเป็น
ใช่ใช่
20 แล้วก็ลบ 5 15
มันเป็น 20 -5 15
ให้ดิ ตีก่อน เท่าไหร่15 15ตีไม่เข้านะ ไม่ว่าจะบาสให้นี่ไงไม่ใช่นี่
อืม
มันน่าเบื่อ 20,000
เฮียวันนั้นเอาไปในไทยไปเล่นเจอแต่มูลามูลามูลา
ไม่เคยเจอมูลาเลยเขายังไม่เคยเล่น
มูลาเต็มพิกคอร์ดเลยแม่ ไม่มูลาก็ชาโดว์เนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มีเซนเซอร์
เกเซน
ไม่มี
ไปละร้อยไปละ 200 300
แวนตีเท่าไหร่ 44ป่ะ อ๋อนี่ออกมาจากคุกด้วย มันจะเหลือ 39
ใช่ใช่ ใช่
เท่าไหร่
สอง
กี่ใบ
ไอ้ทั้งหมดเลยนะ
เฮ้ยกูดูกัน
ซื้อเลยเหรอ
กี่ใบ
เย็ดแม่
เฮ้ยมาแล้ว
พี่ออกกี่ใบแล้วหนูหนึ่ง
9
สองใบ
โอ้ my goodness
โอ้ยเฮียถ้าเป็นนี้กูไม่เสียนะชีวิตมึงหาไม่
39
ขอร้องขอร้อง ไว้ในที่เกมเลย ได้อยู่
4 3 5 58
นี่
อันนี้มันเป็นอันนี้สอง 30,000เป็น43
เงียบปากไปเฮ้ย
ใช่ อันนี้15,000มีคุกสองใบ
43
ที่ 3 58
53 58 อันนี้ 139สองได
58 สองไดสองได
มึงมีอะไรไหมมึงทิ้งก่อน ยื้อเธอ
เอาแรงนี้แตกอ่ะ
ยื้อเธอกัน
แรงนี้แตกเลย
เฮ้ยเมื่อกี้กูจ่ายตอนเนี้ยตอนมึงตีอ่ะตอน ไม่ทันแล้ว
First เช็คเป็น critical นะครับ
ไม่ ว่า
ไนท์ดับเบิลไค
เออ
โอ้ยพี่มันบวกหมื่นด้วยนะเดียว
เฮ้ยโอ้โห
อ๋อ
การ์ดใหม่
สองหัวแล้วเกม
โอเคก็เ
งั้นโอกาสเลยโอกาสเลย
นี้
กิดการเข้าใจผิดขึ้นนิดหน่อย
โอกาสเลย
เฮ้ยมึงคิดกูคิดไม่ออกไอ้สัสเกมเสียเปรียบมึงนั่งเล่น
เริ่มแรกนะคะ
จ้ะ
พลังอันนี้มันเป็นอันนี้มันจะเป็น 15
จะจริงไอ้สัสไม่ว่า อ่ะ
นะอันนี้มันจะบวกหมื่นรวมเป็น25ลบ 5,000 20
จั่วได้การโม่ไหม โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ จั่วไม่มีการโม่หรอไม่มีการโม่
พลัง
มันมีอะไรอ่ะไม่ถึง
ได้
เดี๋ยวมันบอกมัน
ที่พลัง
หนูจ่ายพลังก่อนมา
โอเคโอเค
15 25 35 40
แต่เด็กกูมือ
อันนี้มันจะเป็น 10 5 5 30 40พัน
ที่พลัง
อันนี้มันจะเป็น
40ป่ะ
ก็20
อ่ะกูตี
15
15 25 35ป่ะ
25 35 45 40 บัตร
อ่ะ มึงชนะกูไงมึงชนะกูยังไง
ตัวสอง
มึงชนะกูยังไง ไม่ให้เราชนะ
ข้างนี้เท่าไหร่ครับ
ก็มัน
ข้างนี้ไม่ได้ลบอ่ะ15 25 35 40
ไอ้สัตว์
อันนี้เป็น
ไม่ยอมจ่าย
3348
ไอ้กูไม่จ่าย
อันนี้40
ไม่จ่ายให้หนู จ่าย สามสามนิ้ว โอ้ บอกชี้กูก็พอจะรอด พี่ตีไอ้พามอยากได้5 ขวดด้วยมาเซีย
โอเคครับสีขาวทำการ
ไม่พี่
persona ride ไอ้สีขาว
เขาบอกมันเพิ่ม5 ขวดพี่บอก
ตั้งแต่คาร์บานของแวนนะครับ ตอนนี้กำลังเลือกตัวที่จะเข้าคุก2ใบอยู่
เลิกนะไอ้
เล็กเหลือกี่ใบครับ
โอ้โห ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เดี๋ยวบัตหนึ่งสบัตหนึ่ง หนึ่งตัวสองใบมากกว่าตัวนี้โซบัส
เอ้ยมันต้องลงนี่ใช่ ไปเลย33,000เฮ้ยมันจะกินธรรมดา
ธรรมดาคืออะไรธรรมดาคืออะไร
มือสามใบ
ใช่มือสามใบ
เฮ้ย
ตอนนั้นคลิปมึงนะ มึงให้กูนั่งรอ โตนะ โตนะโตนะ โตนะ
ดองมากี่ใบแล้ว
โตนะ เอาใส่ได้
โอเค
โตนะ ไปตัวใจหนึ่งวะ เชี่ยแม่งหรือ
เอาอีกทีเฮ้ย
กูอะไรกูแกล้งเด็กเลย
พามเห็นไหมยูซอนกลับมาแล้วไอ้พามไอ้พาม
เชิญได้ไหมเชิญได้ไหม
พามยูซอนกลับมาแล้ว ยูซอนยูซอน
ไม่
อารอนอีสปอร์ต
แพ้
เอา
แพ้บุรีรัมย์อย่าพูด
ไอ้นี่
แพ้บุรีรัมย์อย่าพูด
บุรีรัมย์จะแพ้เคจี
แพ้บุรีรัมย์อย่าพูด
แต่เมื่อวานโอ้โหบุรีรัมย์โดนเบค3-0เอ้ย3-1พูดผิดพูดผิด
แพ้บุรีรัมย์ตายดีกว่าพี่
จริง โอ้โหก็โทนี่ไม่อยู่เอาอะไรมาชนะ
ไอฟอร์เกมมิ่งนี่ยุบทีมดีกว่า
คิดลิฟไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ไหว
เย่เหรอ
ฟอร์เกมมิ่งไงอีพี
ใครแพ้เย่ใครแพ้
ประจำสัปดาห์ที่
ไอ้จอรี่นี่ไง3-0เนี่ย ก็น่าเกลียดเลย
หนูดู trigger หน่อย
โอ้ยก็ฟอร์มกำลังขึ้น
ไม่ไหว
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ตลกละตลกละเดนตลกละ
ขอดู trigger หน่อย
แม่งเหลี่ยมอ่ะเดน
นี่เหลี่ยม
สองใบสองใบ
อันนี้เหลี่ยมเกิน
สี่ อันนี้เท่าไหร่ ขี้มาสี่แล้วเหลือครึ่งหนึ่ง
ใช่อันนี้อยู่ในโตไม่มีจ้า
ขี้มาสี่เหลือครึ่งหนึ่ง
อันนี้ไม่มี
สมมุติว่าในมือมันมีหนึ่งใบอ่ะ ก็น่าจะเหลือไม่เกินสามในกอง สมมุติว่าในกองในสมมุติว่าในมือมันมีหนึ่งใบอ่ะ โอ้ทางนี้โหดกว่าขี้เหลือหก
ทำลาย
โอเคก็ออกมา7ใช่ไหม7ยืน damage อีก2ป่ะ ก็จะเป็น9ใบ
อาจจะเป็นฮิวฮิว
ไอสัตว์ยิงแม่
ไป
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่นะมันเคยทำมาแล้วนะไม่แน่มันเคยทำมาแล้ว
นึกว่าให้พาม
เดี๋ยวเจอหัดเทวะโอ้ย
เกินไป
ไอสัตว์ดูไป25มาจากไหนยังเงิบเลยสัตว์
มันมีคนแถวนี้อยู่นะแบบ เล่นมี standard ใส่โอ
อันนี้เพิ่งลงมาเลย
อ๋อ
เพิ่งตก damage
3 3 3 3 persona อะไร
แล้วทำท่าเหมือนภูมิใจ ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ มันเล่นไงเบล
หนูปล่อย
ไอ้พา
ปล่อยเลย
เล่นเสียไหนตกโอ้
โอ้ย
อีกแล้ว
ยืมคอหน่อยยืมคอหน่อย
เดี๋ยวก็โรเนลเลือกที่จะปล่อย
โอ้โหเฮ้ยแม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยม
จัดเลย
โอ้โห
โอ้ย
เทค3นะครับ
เจอสีหนึ่งไป
โอ้โห
โอ้นี่เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้าง
43
อันนี้หนูยืน33
อย่า
25,000
ตีตี
เป็น48
เข้าเลยเหรอ
43
เอากันนะ โอ้เด่นเหลี่ยม
เหลี่ยมเลยผมจะตายแล้วที่ดูหน่อย
5
ถ้าจั่ว
จ้า
5 8 9เท่าไหร่เฮ้ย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 บอกเลย
5โอ้ยเป็นหน้าปาก
ยอมเสียตัวเองเพื่อมาตีมือนะ
จากการที่สีขาวนี่ไดคีคีไปทำให้การปั่นกองนี่
เครียดเลยเครียด
โดนปั่นกองมาเยอะมากนะครับ
5ใบด้วย
โอ้ย
มือกี่ใบ
มือ6ใบครับ โอ้ my goodness
มี trigger 2ใบในมือแน่ๆ
โอ้ยลุกได้โอ้ยลุกได้
ฝ่ายตำรวจมี trigger 2ใบในมือแน่ๆ
แต่เด็กเหลือ5 ใบ
ได้สองนะได้สอง
เด็กเหลือ5 ใบ
แต่ draw trigger น่าจะหมดแล้วนะ
เลยนะ น่าจะหมดแล้วล่ะ
ถ้าเกิดจั่วนี่ turn นี้ก็ต้องจบ
ใช่ถ้าได้ดอ
โอ้
ดูหนึ่งที
โอเคจ่ายหนึ่งบาท
ถ้าได้ดอนี่เจ๊งเลย
อันนี้มันว่าไงนะ
นะครับ โรงเรียนไอดอลต้องจบใน
ลง
turn นี้
ให้ลงใช่ไหมเออ
มาเข้าคุกแล้วก็จนหนึ่ง นั่นสิ
หมายถึงเบคอนรอดจริงเหรอวะ
รอดอะไรโดน1-0แล้วเนี่ยโดน
เฮ้ย เนี่ยรอดเหรอรอดเหรอ
เอาเบคอนแตกอะไรเงี้ย
ไม่เบคอนนำอันนี้สกอร์โดน
อ๋อนำแล้ว
เคยเจอเหมือนกันก็เลยลืมไป
นำ
ชาร์จชาร์จชาร์จ
เลยว่ามันเคยบา
โอ้ยเชียร์เบคอนแล้วหนูเบคอนแตกหนูปวดหัวแล้ว
ไอ้ที่บอกเบคอน
ใจเย็นไม่แตกไม่แตก
งงใช่ไหม
ชาร์จ 38
โดนนำโดนนำ
ลืม เขาไม่เคยเจอใคร
เอ
ไม่เคยเจอคุก
อ ถูกป่ะนี่คือนอกเหนืออันนี้มือหนูนะนอกเหนือเกมอ่ะ
เนี่ยวันนี้เจอไอเดฟกับไอเบสแค่สองคนแรกก็
อันนี้มือหนู
โอเคโอเค
ลืมไปเลยมันโตออกได้
โอ้ยคิมไอ้คิมไอ้คิมโอ้ย
ปกติถ้าคนอื่นเขาทำ
เออโจมตีศัตรูทางอ้อม
นี่ ก็งงอยู่ มึงพูดมาก็เพิ่งคิดได้
ไม่พี่ไม่รู้ว่าพลอยเจอเบคอนนะ
หนูว่าเชียร์เบคอนมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งพี่บอกเบคอนแพ้หนูปวดลงใจอ่ะ
บาสพี่จำโตไม่ได้ เพราะบาสที่ทำแล้วแต่ว่าโตพี่ลืมทำ
เออพี่เล่นอย่างงี้ไม่แฟร์เลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่รู้เหรอวะ พี่ไม่รู้
เออ ก็ไม่เป็นไร
แท็กติกพ่อ
ไม่แต่เจอไอ้เฟส
โอเคโอเค
มันโอเวอร์มาพี่ก็เจ๊งเหมือนกัน ให้ดูแล้วมันกันได้หมดเลยของไม่ออก
เนี่ยแต่คุกอ่ะ
มันจะลงหมื่น
มือ
อ่า
15 25 35แล้วก็ลงไปหมื่นแล้วเพราะว่ามันบวก5,000ค่ะ
อืม
เอาตังค์ไหมกู
ไม่ไอ้นัดได้ปะ
ถ้าสองร้อยแล้วมาพี่ก็จบอยู่ดีเพราะไม่มีพีจีไม่มีพีจีบนมือ
ไม่ได้เหรอ
สองร้อยมาก็จบพี่จบอยู่ดี
ใช่เหรอพี่คำนวณ ทีนี้แค่พี่คำนวณจบเลย
มาที่หนึ่งทันที เพราะตอนนั้นคือมือพี่คือพี่ต่อแค่ได้นะต่อให้แค่ได้ไอ้นี่
35
มี over ด้วยนะอย่าลืมนับนะ
ทีเดียว
สะดุ้งสะดุ้ง
พี่ต่อแค่ได้ทีเดียว
ฮิวหรือพี่ใบเดียว
เจอสองร้อยล้านมาจบเลย
ถ้าฉันฮิวแล้วก็
พี่ฮิวหรือใบเดียวพี่
ไม่ฮิวกูรอดเลย35ข้างนี้ไม่
แรงกว่า
ข้างนี้แรงกว่า
ข้างนี้ โอ้ยหอม ข้าว
แพ้อีกแล้ว
ข้างนี้เท่าไหร่คะ
จากผมชื่อมึงจริง
อันนี้ 15
เสียเวลา
ไม่เป็นไร
เขาเรียกอะไรนะเหมือนหนูนับผิด15ใช่ไหมคะ
ครับ
25 35บวก5,000 40 30อันนี้30อันนี้35
นี่35
อยากกินปลากุ้ง
ไอ้ฮะกินส้มตำไม่เป็นประนาม
50
กินส้มตำไม่เป็นนะเราอ่ะ
20,000
เดี๋ยวต้องกระหล่ำมาต้องขนมจีน
อันนี้28
กล้อง
33
4 35
คอยต้องปิดไม่งั้น
พุทโธธรรมโมสังโฆ
ผมคิวดอกเดียวพี่ อยู่ 140,000
อยู่จริงเหรอวะ
มัน double heal
เท่าไหร่
ลุก
ฝั่งไหน
ลุกห้านะพี่
ลุก
13
ฝั่งไหนอะฮิว
บวก 6เป็น19
เดี๋ยวมัน double heal แล้วไงประเด็น
9 29
29 39 49 59 69
เออ
1 2 3 4 5 6
เก้า ตาพีจีโอเวอร์ทิกเกอร์ไปอ่ะ
2
ใช่ใช่
7 8
โอเวอร์ทิกเกอร์นี่
1 2 3
อันนี้ไม่โฆษณาเลย
4 5
ไม่ได้เปิดหน้า
โอเคก็13ต่อเท่าไหร่นะ9ว่านี้
9
อันนี้ต่อแค่6เพราะว่ามันบวก5,000แต่ว่ามันลบ
โดนลบ ก็เป็นเท่าไหร่ 19
10 11
19
29
19แล้วก็29จากโอเวอร์
11
39 49 59 69
มือพอกี่ใบ 10 11
ออเดอร์นี่ลุก4เหรอถ้าลุก5ได้ปะ
12 13 14 15 16
ลุก 4เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ลุกได้แค่4
อ๋อลุกวางแมวครับ
ทำไมเลขมันเยอะไป
กูเครียด trigger เขาเหลืออีก5ใบพอดี
โอ้โหเอาแล้ว
ห้าใบพอดีโอ้โหเครียดเลยออก
เอาชิบหาย ชิบหาย
ถ้าฉันฮิวดอกนี้แล้วก็ฉันจะกาดแวนได้สินะ
อยู่ที่เหลือใบเดียวใจเย็น
ตาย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 
โอเคครับ
เหลื
<laughs>
ก็จบไปแล้วครับสำหรับ
อจริงเหรอ 5ใบ
ไหนอยู่ในมือห้าใบ
อ้าวไม่โดนด้วยไม่โดนด้วย
5ใบอยู่ในมือนะ
VMC สัปดาห์ที่4 ก็ผู้ชนะก็เป็นโลโลเนล
ไม่โดนด้วย อ้าวมันได้ไม่โดน trigger ด้วยโอ้โห
นะครับ
มีคนยิ้มมากกว่า
คอย
โอ้ย
พวกเราอีกว่ะ
ตี70,000 พี่
โอเคครับก็ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ